EQE สามร้อยห้าสิบ AMG Dynamic ครับ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG Body Styling กระจังหน้า Black Panel Star Pattern Grille กล้องรอบคันแล้ว ไฟหน้า Digital Light เปิดไฟสูงอัตโนมัติ Adaptive High Beam Plus จะมี LED Light Bar นะครับ เชื่อมกันตรงกลางแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ก็จะเป็นแบบมี Power Dome แบบนี้นะครับ คือด้านข้างของ EQE สามร้อยห้าสิบ SUV AMG Dynamic ล้อแม็กแบบ Multi Spoke สี Two Tone ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วยางเนี่ยครับจะเป็นยางแบบ Silent ด้วยนะครับ เพราะงั้นเงียบแน่นอน จะเป็นช่วงล่างแบบ Airmatic หรือว่าช่วงล่างถุงลมนั่นเองนะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับแบบ Full Time Active Blind Spot จับประตูนะครับจะเป็นแบบ Seamless Door Handle แบบนี้ แล้วที่จับประตูก็ตามสไตล์รถ Mercedes-Benz ยุคใหม่นะครับก็จะเป็น Keyless Go อยู่แล้วพาแบบ Panoramic Sunroof นะครับในส่วนของที่ชาร์จแบตเนี่ยจะอยู่ที่ด้านขวาหลังของตัวรถรองรับทั้งการชาร์จ AC แล้วก็ DC AC เนี่ยรองรับอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ DC Maximum รองรับอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ โดยถ้าคุณชาร์จด้วย DC นะครับศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ย สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ไล่ลงมาเลยเนี่ยจะมี spoiler roof แบบนี้จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ จะคนละสีกับตัวรถ ไฟท้ายแบบ Full LED ดีไซน์เนี่ยจะเป็นแบบ Helix Design ด้านซ้ายหลังก็จะเป็นชื่อโค้ดของเขานะครับ ก็คือ EQE สามร้อยห้าสิบ นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับจะเป็นโครเมียมบาร์นะครับ เชื่อมกันระหว่างทั้งสองข้างนะครับ ฝาท้ายเนี่ยก็สามารถใช้เท้าเตะเปิดได้นะครับ โดยพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยกว้างถึง ห้าร้อยยี่สิบ ลิตร แต่ถ้าคุณพับเบาะเนี่ยจะกว้างมากถึง พันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ลิตรเลยนะครับ